สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่หลังบ่ายกับมายคราฟนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอ้ป้าบนะครับโอเค ก็วันนี้เราก็มาเล่น กับเอ่อโบนัสนะครับใช่ไหม ใช่ไหมด้วยนะ
ครับผม
โอเคเอ้ยเหมือนมีลูกฟุตบอลเหรอครับแป๊บนึงนะ เออเนี่ยลูกฟุตบอลใช่ละ โอเคก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ยังมาเล่น อ่ามินิเกม มินิเกม Lucky Island นะครับ ไปตอนนี้เราอยู่กับปาร์ตี้กับโบนัสละ จัดเลยเนาะ
Yeah.
ไป แล้วผมขอคลิปแป๊บคลิปนี้อุ้ยทันจีโร่ว่ะครับ โอเค เอ่อ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับคลิปนี้ก็คือ ถ่ายหลังจากคลิป เอ่อ challenge นะครับวันเกิดเกตนะเออ ก็อึดอัดมากเลยครับเล่นแบบไม่ได้ใส่ก่อเนาะใช่ไหมโบ
ใช่
มันขัดใจว่ะครับอะไรวะมีของอย่างดีเลยครับ ของนี่คือแบบ พร้อมชนะเลยอ่ะโอ้เพชรเพชรได้มาเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ เหล็กนี่เต็มกระตักนะครับ เฮ้ยหรือว่าคลิปนี้ challenge อีก ไว้ก่อนนะไว้ก่อนเนาะขอเราต้องตอนนี้เราต้องฟาร์มนะครับ ฝีมือเรายังไม่ถึงขั้นนะอุยตะกี้ผม คลิปนั้นผมเกือบชนะแล้วครับผมพลาดจังหวะสุดท้ายอ่ะ โอ้ ไม่น่าเลย นี่ด่านอะไรครับ อ๋อด่าน
อ๋อ
อ๋อด่านอะไรวะ
ด่านทีมเจ็ดปะทะทีมสี่
เหมือนจำได้ด่านนี้เล่นกับหน้าหนูครับเออ จำได้แค่นั้นนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ไอ้ยะโบนัส รู้ไหมผมลืมเลย
เริ่มเปลี่ยนสาย
เออผมได้ไอ้ยะเสียดายเลยครับได้สาย ได้อะไรเนี่ย ผมได้อันนี้มาวะครับโบนัสขุดให้หน่อยออกไม่ได้ ผมได้ อ่าคาถา โอ้ขอบคุณครับ โอ้ ผม อืมโอ้สวยโบ ผมได้คาถาอันนี้ครับ คาถากลางบาเรียเนาะ สายป้องกันนะครับ เฮ้ยทำไมไม่ดับ โอเคครับเดี๋ยวของหายไม่ใช่อะไร โอ้ไก่ครับดวงก็ไก่นะครับ อู้อู้ โอ้ซอมบี้รอบนี้โคตรไม่ดีเลยครับปกติมันจะมีชุดเกราะให้เรานะครับถ้าเราฆ่าได้ อันนี้ตัวเปล่า อ้าว
อ่ะ
โอ้ผมโดนกล่องระเบิดครับผมไม่นึกว่ามันจะแรงจนฆ่าผมได้นะ โอ้อะไรวะนิ่งผมนี่ช็อกไปเลยครับ ไปหาโบนัสดีกว่านะ ครับ
Let's go
โอ้ผมพลาดตั้งแต่ลืมเปลี่ยนสายละ นี่ไงโบนัส เฮ้ยมีของอยู่โบนัสด้านหลังด้านหลังนี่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  ตรงฐานนะครับตรงฐาน มีของอยู่เนาะ นั่นไงกล่องระเบิดนั่นไงเก็บไปได้เก็บไปได้กล่องระเบิด เอาไปวางเดี๋ยวมันเดินมาใกล้แล้วกด โอ้โหอะไรครับเปิดมาตาแรกก็อันนี้นี่เนาะอันนี้มีเพชรซ่อนอยู่นี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดสี่เม็ดนะโบนัสหาไป โอเคด้านบนด้านบนด้านบนผมจำได้ครับด้านบนเหล็กนะครับ นี่ไง โอเคเหมือนจะไม่มีเนาะ ไปไป เออเอ้ยมัน มันสิงไก่ได้ครับนี่ก่อนนะ นี่ไงสิงไก่ โอเค <laughs> มุมมองของไก่นะไมค้าก็เป็นอย่างนี้เนาะ ก็ระหว่างที่โบนัสฟาร์มนะครับคนก็เริ่มตายแล้วโดยที่โบนัสต้องทำอะไรโอ้ได้ดาบเลยครับ ดวงเขามาวะครับ ไป อืม อืมอืมเฮ้ยพรีเซนเตอร์อาดิดาสโบนัสมาฆ่ามันได้พรีเซนเตอร์อาดิดาส นะ
หานะ
วิ่งวิ่งไปทางที่มันต่อนี่เลยขวามือขวามือขวามือ เออนั่นแหละวิ่งวิ่งไปเออนั่นแหละพรีเซนเตอร์อาดิดาสตัวเปล่าเลยครับ หวังว่าโบนัสคงจะไม่ตกนะครับ โอ้อันนี้อาหารอาหาร warp ลองกินดิโบ อ้าว
อ่ะ
เอาปกติผมกินแล้วผม warp นะครับอุ้ย อีย่าโลแบบ The Matrix นะครับไอ้โบนัสใส่ได้ป่ะ ดาบโบนัสน่าจะแรงกว่านะครับ โอ้โหแต่ถ้าโดนฮิโนคามินะครับโดนตอดเลือด
โอ้โห
เรียบร้อย ว่าผมทรมานว่ะครับ ไปรอบนี้ผมไม่พลาดละมาสายเพชร อันนี้ด่านอะไรครับด่านออกโบนัสด่านเลย
หก
ออก ออก ห้าสี่สาม อูด่านนี้คนเยอะว่ะครับสี่คน <laughs> ว้าว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีบล็อกให้ขุดป่ะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวผมลงไปด่วน โอเคโอเคโอ้ใช่ครับด่านนี้มีบล็อกให้ขุด โอ้ยทำไมผมค้างอย่างนี้วะ เนี่ยโบนัสมีบล็อกเหล็กอยู่เนี่ย โบนัสจะขุดได้เลยเนาะโบนัสเป็นสาย pickaxe นะครับ
โอเคโอเค
โอเคเปิดกล่องไว้ก่อนนะเผื่อได้ของดีนี่ไงของดี ได้ frozen ครับ ไป ก็ ไปไปไป โอ้เพื่อนเราเพื่อนเราก็เอ้ยโบนัสตรงนี้ตรงนี้มี อันนี้ครับถ้าอย่าผมเอาแล้วกัน ก่อนนะ เหมือนตรงกลางจะมีบล็อกเหล็กนะเอ้ยบล็อกเพชรหรือเปล่า ด่านนี้นะครับ เพื่อนเราขุดไปยังวะเสียง เฮ้ยผมคาบช้าว่ะ เพื่อนยังนะโอเคโอเคขอบคุณครับ โอเคจัดไปเนาะ เอาเพื่อนเราขุดให้นายแล้ว เอานี่มันโบนัสนี่นะ นึกว่าใครนึกว่าไม่มี pickaxe โอเค โอเคอันนี้ทำ ทำเป็นดาบเลยแล้วกัน นี้ได้ชุดก่อน โอเค โอเคโอเค โบนัสเอาสิ่งนี้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวคาบดาบให้เดี๋ยวคาบดาบให้
อ่ะ
อ่ะ ปับ โยนไปให้แล้วครับดาบ โอเค เหมือนแถวนี้จะไม่มีอะไรเนาะป้าโบนัสเราไปกลางกันเลย เพราะว่าผมมีโฟเซนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมจำไม่ผิด เหมือนด่านนี้ยังมีของดีตรงกลาง เดี๋ยวนะทำทางแป๊บเฮ้ยเพื่อนใช้แรงงานนายหน่อย รีบต่อสวยขอบคุณครับ นายเอากล่องนั้นไป หมูดาบเพชรเพื่อน ดาบเพชร เอาไป โอเคส่วนตรงนี้ผมก็ใช้ โฟเซนไปเลยเนาะ easy game เลย อุ้ยสลามของผมครับ เออ อ๋อนั่นไงครับมันไม่อียะโบนัสไอ้บล็อกเพชรมาแล้วครับ ไอ้เพชรทั้งตัวมาแล้วครับโบถอยก่อน ผมเห็นใช่ไหมมันตามมาใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้โหเพื่อนเราไม่น่ารอดครับอุ้ยเพื่อนเรามีเพื่อนเราต่อเลือดมาแล้วครับ ว่าไงเพื่อน เราใส่ไว้ไหม ผมมาหลบแถวนี้ก่อนครับ โอ้ยมันเห็นผม ไอ้ยะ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 ตายฟรีเลยครับ
ไม่
ว่าจะมาซ่อน โอ้วันนี้มาเป็นผู้ชมที่ดีว่ะครับ ไปโบนัส
เฮ้ย
โอ้ เพื่อน เอ็งไม่ฆ่ามันไอ้ยะ เอ้ย อ๋อมัน มันดูเปอร์เซ็นต์ damage ได้ด้วยโบนัส
อ่ะ
เวลาเราฆ่าไอ้ยะผมไม่เคยรู้เนี่ย ผมทำ damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ด้านบนมีบล็อกเหล็กนะครับบล็อกเหล็กบล็อกเหล็กบล็อกเหล็กไม่มีบล็อกเพชรเนาะหรือมันขุดไปแล้วครับมันก่อเพชรกันโคตรเยอะเลย บล็อกเหล็กโคตรเยอะแล้วโบเดินไปก็ขุดด้วยนะ มันโคตรเยอะ แต่เพื่อนเราไปใส่แล้วครับตอนนี้
อ่ะ
เอีย
โอ้
เพื่อนเราเก็บไปอย่างเยอะ เอาโดนโดนโดนขอบดันดินครับ บนนั้นงงครับอะไรคือขอมดำดินเดี๋ยวรู้เลย เอ้ยเพื่อนให้ดาบครับ เป็นไงเป็นไง นี่ไงขอมดำดินมาแล้วน่ะ
โอ้ย
โดนขอมดำดินไหมครับโบนัสหนึ่ง step นี่เพื่อนเราโหดแล้วไม่เป็นไรครับ เกาะทองใส่เกาะเพชรนะครับ ไป เฮ้ยนี่มันพิ้วอะครับมันพิ้วยาพิษนี่ โดนโบนัสใส่ครับเป็นไง ฐานมันตัวเปล่าคนหนึ่งครับโบใส่ได้เลยเนี่ย โอ้หลังเข้าครับ skeleton นะครับ skeleton มาใส่ครับ มาแล้วมาแล้วแล้วหัวเหลืองนะครับหัวเหลือง อ๋อเน็ตผมช้านิดหน่อยนะครับ ไป
โอ้
โบนัสเน็ตอิงช้าไหมโอเคครับโดนไอ้หัวเหลืองยิงใส่แล้ว ยิงแล้วหนีเลยนะ
ก็ นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเคครับ
โอ้
ทำไงครับโบนัสโบนัสทำไง โอเคได้ได้กลางบาเรียครับ โอเคโอเคโอเค ไปผมไปดูมันก่อนนะครับ ว่าไงเพื่อนโหมันกำลังจะกลับฐานนะครับ ต่อบล็อกมาอยู่ โอเค ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ เออเพื่อนเราใส่แล้วครับ โอ้ อ๋อมันไม่กระเด็นนะมันเป็น มันเป็นอ่าฮานูน้ำแข็งเนาะ เอาไงครับ ยืนขู่อะไรครับอ่ะ โอเคตก โดนฮานูรัวครับเพื่อนเราไปใส่ไหม เหมือนโบนัสโดนหลอยก้นนะครับเรียบร้อย
เฮ้ย
เกือบตกนะครับไอหัวเหลืองเหรอครับ ไม่ใช่ครับคนใหม่ครับผู้หญิงครับ เอาไงครับโอ้โหโดนใส่ก่อนโดนใส่ก่อนสองทีครับ โบนัสวิ่งจุกเลย ให้เพื่อนมาช่วยหน่อย โอ้เพื่อนเพื่อนยังโหดอ่ะ เออ เออเฮ้ยมีมีรูขอมดำดินอยู่ครับ เป็นประโยชน์ให้ทีมเราเลยครับ โอเค เป็นไงครับโบนัสช็อตตะกี้
เกือบตายเฮ้ยมามามา
เฮ้ยขอมดำดินช่วยชีวิตเราเนี่ย โอเคครับมันมาอีกแล้วครับสองตัวเลยครับโบกับแมว <laughs> มีแมวด้วยระวังระวังตกแค่นั้นแหละ โอเคครับ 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 โอ้โหมันล่องหนนะครับแต่เห็นก่อหรือเปล่าใช่ไหม
เห็น
โอเคนะครับโบนัสใส่อย่างโหดเลยนะ ระยะผมไปตายช็อตแรกเลยไม่ได้มันเลย อ๋อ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  แลกของกัน เดี๋ยว นี่ผมหาเลยแล้วกันเนาะมันช้าเนาะ นี่ก่อนนะ โบนัสมีเข็มทิศไหม
ไม่
ตอนนี้คือผมไม่เจอเลยนะครับ เอ๊ะอะไรอ๋ออันนี้เป็นคนตายนะ เอ๊ะด้านล่างด้านล่างก็มีอุโมงค์ครับ ชัดเจนโบนัส โอ้โหดูมันหลบ ดูมันหลบได้ปกคลิปเลยครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
อย่า
โอ้โห เออโบนัสโบนัสผมอยากแนะนำนะครับ มาตรงขอมดำดินก่อนครับ
คอมแบบนี้อยู่ไหน
ไอ้ตรงรูขอมดำดินนะครับจำได้ไหม อ่า
แถวเนี้ย
แล้วก็วิ่งมาวิ่งไปอีกฝั่งครับวิ่งไปฝั่งที่มันเป็นแร่นะครับ ขึ้นมาแล้ววิ่งไปฝั่งที่เป็นแร่ไม่ไม่ไม่หลังหลังหลังเออวิ่งไปวิ่งไป ฝั่งที่เป็นวิ่งไปเลยอ่ะไม่ไม่ไม่เป็นไร จากนั้นนะโบนัสก็หันหลังนะครับแล้วก็ดูลงไปด้านล่างนะครับ มองลงไปด้านล่างครับ <laughs>
โอ้โห
ผมขออนุญาตโกงแล้วกันนะครับเนี่ยมันมีไอ้จำพวกเล่นซ่อนหานะครับโบนัสเอาระเบิดใส่นั่นไงครับ นั่นโอ้มันสวนครับ มันสวนนะครับ โอ้โหตกไปเลยครับจังหวะนี้ ขอมดำดินตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เออ
โอเค ได้แชมป์อีกตาเนาะ โอ้แต่ ตานี้ไม่ได้เล่นเลยนะไม่เป็นไรเป็นผู้ชมที่ดีนะครับ
เพื่อน
ด่านเดิมเลยว่ะออก
ออกโอ
เอ้ผมว่าด่านนี้ผมมีลางสังหรณ์ว่าผม เลือก เลือกสายเพชรดีกว่าเออสายเพชรแล้วก็รีบขุด บนนั้นเหมือนสังเกตนะมันจะมีชุดเกราะเพชรเยอะนะด่านนี้ มันไปเอามาจากไหนนะผมงงนะ มันต้องมีที่ซ่อนแหละ เป็นไงโบนัสเจอหัวม่วง
อ่ะ หัวเหลืองหรือเปล่า
เอ๊ะเหลืองเหลืองหรือม่วงไม่รู้ว่ามันใส่หมวกเนาะผมลืมมาละ หัวเหลืองน่าจะตายไปแล้วหรือเปล่า
หัวเหลืองที่มันชอบลอยเขาอ่ะ
เออไม่ไม่มันมันจะมีสองคนป่ะหัวเหลืองกับหัวม่วงหัวเหลืองนี่ลอยรอบแรกมาหายไปเลย หรือเปล่าหรือผมจำผิดคนครับจำไม่ได้เนาะ
นี่เฮ้ยคนเดิมปะเนี่ย
ใครครับไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าผมรีบเปิดก่อนเลยครับ ไป
เกิดคนเดิมเฮ้ย
คนเดิมใช่ไหมครับที่ว่าเล่นโหดๆนะนะ วู้ เดี๋ยวผมผมช้าไปแล้วผมช้าไปแล้ว โอ้ทันอยู่ครับ ผมมันจะลนหน่อยนะครับได้ของดี
อุ้ย
โอ้โบนัสซื้อเลยซื้อเลย ปั๊บ โอเคได้อาหารเนาะขอบคุณครับแต่ว่าเท่านี้ไม่เพียงพอครับเราต้องมีสำรองนะ อันนี้เป็นสำรองไว้โอเคปลอดภัยกว่า เฮ้ยเพื่อนเราขุดไปหรือยังมาดูดิ โอเคเพื่อนเรายังไม่ขุดเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปเดิมเนาะ เราก็รีบมาขุดก่อนเลย ป้าบจัดมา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  ตอนนี้ผมไม่ทำดาบเพชรแล้วผมเน้นกันดีกว่าเนาะ เก็บกดจากตานั้นนะครับไม่ได้กันเลยครับได้แต่ ถอดชุดก่อสู้นะครับ แต่ตานี้ผมจะกันแบบดีๆละ ดาบก็เอาธรรมดาก่อน โอเค อันนี้เอาเป็นรองเท้าไปเลยเนาะ ก็ใส่ไปก่อนเพื่อความเท่ อันนี้เอาเป็น อันนี้ต้องทำเป็นกางเกงครับเพราะว่ามันดามเอ้ย damage เฉยเฮ้ยขอบคุณครับโอ้โบนัส เอานี่ไปโบเอานี่ไป โอ้มันเด้งกลับมาไปหนึ่งนะเอาใส่กล่องให้โอ้
โอ้
ไอ้ยะกล่องนี้อีกละอ่าโบนัส เอาทองไป โยนทองละแถวๆนั้น ทองเก้าก้อนนะหนึ่ง stack จัดไปอู้ชุดเกราะผมจัดเต็มเลยครับ อ้าว
เอาแล้ว
มีคนเปิดได้ อะไรเนี่ย meteor คืออะไรนะแปลไทย
ก็
อุกกาบาตอ่า
เปิดว่า
มีคนแปลได้เอ้ยแปลมีคนเปิดได้อุกกาบาตโอเค ผมไม่ชอบเลยว่ะ โอเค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  ผมมีคนต่อไปกลางครับทีมเรานั่นไงครับ โบนัสว่าไง โอ้
ป้าย
มีคนฮุกมาแล้วครับโบนัสมันฮุกมามันฮุกมา
โอ้ยแหลก
โอ้ยยะ ไม่ได้เล่นเลย <laughs> อะไรก็คลิปนี้ โอ้
โอ้ยโอ้ย
โผล่มามันฮุกมาเลยว่ะครับ โอ้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้ยะเนี่ยฐานผม ผมโดนตีตกไปเลยนะมันโบนัสมันมาฐานเราละ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ฐานเรา
ไม่
เอ่อฐานผม
ตายละ
ฐานผมอยู่ไหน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 
ตายแล้วครับ
อยู่นี่เออเอาโบนัสตายแล้วเหรอ อุ้ยยะอุ้ยมัน โผล่มามันฮุกมามาบวกเลยครับ ผมตกใจหมดอันนี้ด่านเลย Battle Zone โบนัส
เฮ้ย
ครั้งแรกของผมอะครับชื่อนี้ไม่เคยผ่านหน้าเลยครับ โอเค Battle Zone นะ หวังว่าคงไม่ได้เป็นผู้ชมนะครับตานี้ โอเคโบนัสอึ๊บ ไป โอเคมาด้วยความ professional นะครับโอเค ย่าติดติดหัวติดหัว โอเคนะครับ คนยศเปลี่ยนเป็นโหมด โหมดสุ่มได้แต่ของดีนะครับอันนี้
ว้าว
มันจะเป็นแต่มันก็ไม่ overpower ป่ะครับผมไม่ชอบนะ ผมยอมละเออโอ
โอ้โห
<laughs> ผมลืมชื่อด่านโอ้มันคือด่านลุงตู่นี่เองด่านนี้ชนะโคตรยากอ่ะใช่ไหม
อ่ะ
ถ้ามาแค่สองคนผมว่าทำอะไรไม่ได้เยอะนะครับ
เปอร์เซ็นต์ตกน้อย
ไม่รู้ว่าผม แต่ว่ามันกล่องโชคดีคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นของดีนะเพราะฉะนั้นก็รีบเปิดนะครับ
โอ้โห
โดดมาเลยครับมา
อุ้ย
แถวนี้มีกล่องอยู่
อุ้ย
อู้ของของปานกลาง โอเคผมไม่ครับละเสียเวลา ไม่ใช่หรอกครับไม่ทันบู Ender Pearl โอเคโอ้โหมึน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  ได้ขุดเร็วครับ กับน้ำยายาพิษ ผมว่าด้านบนจะมีของนะครับ อู้อะไรครับมันใส่กันแล้วครับระเบิดตุ้มตั้ม ได้จุดไฟครับแล้วก็ได้เสก เสก late game นะ โอเค ถือว่าได้อาวุธมาก่อน อ๋อผม ผมลืมไปผมลืมไปด้านล่าง ด้านล่างมีกล่องค้าที่ผมเปิดได้อยู่ นี่โอเค เป็นดาบแล้วกันเนาะ ดาบกับหมวก ไป ตอนนี้เหลือแค่ อาหาร ใช่ครับ โอ้อยู่ตรงนี้พอดีครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมสามารถ enchant ดาบได้อีกนะ ไปชาร์จ enchant แบบ ตรงนี้ก็ทำเป็นอาหารก่อนเลย โบนัส ของเป็นไงบ้าง
ของ ก็ ดีทุกอย่างยกเว้นเกราะ
โอเคดีอย่างจะเป็นกล่อง โอเคได้ sharpness ครับ damage เพิ่มขึ้นมาเนาะอันนี้ทิ้งไปเลย เผื่อใครเจอก็โชคดีไป ไงต่อวะครับโบนัสอยู่ไหน
อยู่นี่
โอ้เพื่อน ผมไม่เข้าใจเลยทำไมแบบ ทีมเราต้องน้อยกว่าตลอดว่าด่านเนี่ยแบบเราจะเสียเปรียบด่านนี้ตลอดยิงขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาก็ตกไปโบนัสมันมาแล้วขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนก่อนขึ้นไปด้านบน มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหตัวนี้ครับมันใส่ผมเลยครับ ปั๊บ โอ้โหผม ender pearl รอดมาครับ โอ้มันตามมาไหมผมดูครับ มันตามมาติดๆเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ตามครับตามตามครับ
โอ้โห ผมจะหนีไปไหนวะไอ้หน้านี่ก็ศัตรูป่ะครับมันไม่รู้ผมหรือเปล่า อุ้ยเวนเป็ด เดี๋ยวก่อนนะ เตรียม ender pearl แล้วอู้ รอบนี้คือโดนคือแตกเอ้า เอ้าโดนค้อนทอป่ะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาโชว์ไก่ตาหนึ่งเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับหลังบ่ายกับไมค์ครับ ทุกวันเวลาหกโมงนะครับ โอเคโอ้ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามใหม่ครับเพิ่มมาประมาณ สองสาม คนนะที่ผมเห็น ครับโบนัสมีอะไรจะฝากไหม
เอาสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม
โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ